สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับเราต้องจับตาดูเลยครับการประชุมที่วอชิงตัน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยูเครนมาแต่ไม่ได้มาเดี่ยวนะครับ มากันยกทีมมาของยุโรปเลย มีใครมาบ้าง ผมจะให้ดู เขาไม่มาคนเดียวเพราะเขาไม่ต้องการให้โดนัลด์ทรัมป์ ใช้วิธีการกดดันเขาอย่างที่เคยกดดัน ใครต่อใคร ซึ่ง ถือว่าเป็นวิธีการที่ เซเลนสกี้เรียนรู้มาแล้วแหละว่าถ้าจะยกพวกกันไปเนี่ย ต้องให้ มีพลังจากแกนนำของฝ่ายยุโรปมาช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี แล้วเพราะว่าเงื่อนไขของฝ่ายปูตินนั้นเยอะเหลือเกิน แต่ว่าล่าสุดครับทรัมป์เนี่ยขึ้นข้อความ ใน Truth Social นี่โอ้ กดดันเซเลนสกี้และเห็นชัดเจนเลยว่า เข้าข้าง ปูตินอย่างชัดเจนซึ่งทำให้หลายคนงงมาก เงื่อนไขของทรัมป์นี่ยื่นให้กับ เซเลนสกี้ก่อนที่จะมาเจอกันผ่าน Truth Social คืออะไรนี่ หนึ่ง ไปเป็นสมาชิก NATO ไม่ได้นะ ทั้งที่ว่า ฝ่ายยุโรปออกแถลงการร่วมเมื่อวานนี่แหละว่ามันเป็นสิทธิ์ อันชอบธรรมของยูเครนที่จะไป จับมือกับใครจะร่วมพันธมิตรไหนไม่มี ใครที่ไหนในโลกจะยอมให้รัสเซียมาสั่งยูเครนว่าอยู่ไปร่วมกับใครไม่ได้อยู่ต้องอยู่อย่างนี้ สอง ในบทที่ทรัมป์เขียนขึ้นโซเชียลมีเดียเนี่ยคือ อยู่ไม่ได้ไครเมียคืนนะคาบสมุทรไครเมียซึ่งอยู่ในทะเลดำ Black Sea เนี่ย ถูกรัสเซียยึดมาตั้งแต่ 2014 11 ปีก่อน ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นยูเครนย้ำตลอดว่า นี่คือของยูเครน รัสเซียเข้ามายึดโดยผิดกฎหมายเราต้องต่อต้านเราจะต้องสู้ตาย ซึ่งทรัมป์ก็รู้นะว่าจุดยืนของรัสเซีย เรื่องนี้ต้องการแต่ยูเครนไม่ยอมและยุโรปก็ไม่ยอม แต่ทรัมป์เล่นวิธีการแบบนี้ครับคือบีบล่วงหน้าก่อนที่ผู้นำยุโรปและเซเลนสกี้จะมาหาที่ทำเนียบขาว เวลาบ้านเราก็ต้องเป็นคืนนี้แหละครับ คืนนี้ดึกๆเพราะผมมีตารางด้วย ตารางพบกันเนี่ยเขาตีเขียนเป็น รู้เลยว่ากี่โมงกี่ยามเนี่ยใครจะพบใครละเอียดยิบเลยนะครับผมก็ตามติดเพราะต้องรู้ว่า ใครพบอะไรยังไง เวลาบ้านเราต้องเป็นคืนนี้ตื่นพรุ่งนี้เช้าจะรู้ว่าการยกพวกมาของผู้นำยุโรปพร้อมเซเลนสกี้นั้นเป็นอย่างไร เริ่มตั้งแต่ เที่ยง เที่ยง 12 p.m. European leaders arrive to the White House เห็นไหมครับ จะขึ้นอันนี้ก่อน มันมีสองแผ่น แผ่นนี้ครับ แรกสุดเลยจะมาถึงก่อน ประมาณเที่ยงวัน ยุโรปผู้นำยุโรปจะมาถึง ที่ทำเนียบขาว และบอกด้วยว่าจุดไหน South Portico ทำเนียบขาว White House Press Pool TV crew ฮ่าทีวีมากันหมด Still photographers only ช่างภาพนิ่งเท่านั้น บ่ายโมง ประธานาธิบดีทรัมป์มาทักทายประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก่อน Stake out location open press นี่เปิดที่โล่ง ให้สื่อเนี่ยมาตั้งปักหลักอยู่ตรงปากทำเนียบประตูเข้าทำเนียบขาว บ่ายโมง15ประธานาธิบดีคุยกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่ Oval Office ตรงนั้นแหละ ห้องเดิมนั่นแหละ ที่เคยนั่งเนี่ยห้องรูปไข่นั่นแหละ ที่ทรัมป์กับเซเลนสกี้เคยชี้หน้าต่อว่าต่อขานกันนั่นแหละครับ แต่คราวนี้บรรยากาศน่าจะเป็นว่าเซเลนสกี้รู้แล้วบอกเฮ้ยต้องเรียกพรรคพวกมาช่วยหน่อยบ่าย3โมง2โมง15ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะทักทายผู้นำยุโรป และก็ที่ไหน State Dining Room นะห้องกินข้าวนะในทำเนียบขาวบ่าย2โมงครึ่ง the president participates in a family photo บ่าย2โมงครึ่งถ่ายรูปครอบครัวกับผู้นำยุโรป แล้วก็ทำเนียบสื่อเสือทั้งหลายแหละมาตรงนี้ได้ บ่าย3โมงประธานาธิบดีก็จะร่วมประชุมกับผู้นำยุโรป แล้วก็แน่นอนคงจะมีเซเลนสกี้ด้วย นี่คือตารางเลยครับ และที่มามีใครบ้างครับ นี่เลยครับให้ดู ที่มาร่วมประชุมกับทรัมป์คราวนี้ข้าไม่ได้มาคนเดียวนะเซเลนสกี้หนึ่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอล มาครองสองนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเฟริชมัสสามนายกอิตาลีจอร์เจียเมโลนีสี่นายกสหราชอาณาจักรเคียร์สตาร์เมอร์ห้าประธานาธิบดีฟินแลนด์อเล็กซานเดอร์สตับฟินแลนด์ต้องมาเพราะว่าเขาติดอยู่กับรัสเซีย ถ้ารัสเซียยึดยูเครนได้ ฟินแลนด์จะนอนหลับเลิกกลางคืน อีกท่านหนึ่งมาไม่มาไม่ได้นะ เธอเป็นหญิงเหล็กแห่งยุโรป ประธานกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลาฟอนเดอร์ไลเอน และ 7 เลขาธิการ NATO มาร์ค รูเทอร์เห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ไม่นับตัวเซเลนสกี้ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย 8 คน ทั้งหมดนี่มา 8 คน แต่ว่าการที่ทรัมป์ขึ้นโซเชียลมีเดียก่อนเนี่ยมันเป็นการกดดันจริง ๆ ครับ เขียนว่ายังไง เขียนว่า President Zelensky of Ukraine can end the war with Russia almost immediately. ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนสามารถยุติสงครามได้เกือบจะทันทีเลย If he wants to ถ้าเขาต้องการ ถ้าเซเลนสกี้ต้องการ Or he can continue to fight หรือไม่ก็สู้ต่อไปสิ หมายความว่าทรัมป์กำลังบอกเซเลนสกี้ก่อนที่จะเจอกัน ว่าเฮ้ยคุณน่ะหยุดสงครามก็ได้ หรือคุณเลือกจะสู้ต่อก็ได้ Remember how it started. จำไว้นะว่าสงครามนี้มันเริ่มยังไง No getting back Obama given Crimea 12 years ago without a shot being fired. จำได้ไหมว่ารัสเซียยึดไครเมียได้ตอนนั้นโอบามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ไม่มีการสู้รบไม่ยิงแม้กระสุนนัดเดียว คล้ายๆกับทรัมป์บอกว่าโอบามาเนี่ยแหละผิด โอบามาเป็นคนยอมให้รัสเซียไปยึดไครเมีย No going into NATO by Ukraine แต่ว่าไม่ได้นะ NATO เข้ายูเครนไม่ยูเครนเข้า NATO ไม่ได้ Something never change. บางสิ่งบางอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง ก็แปลว่า NATO เข้าไม่ได้สองไม่มีการได้คาบสมุทรไครเมียกลับมา แล้วก็อีกข้อความหนึ่งที่ขึ้นใน Truth Social บอกว่า The fake news has been saying for 3 days that I suffered a major defeat by allowing Putin of Russia to have a major summit in U.S. บอกว่าไอ้พวก fake news สื่อทั้งหลาย3วันละที่เอามาวิจารณ์ว่าผมเนี่ยพ่ายแพ้ ผมเนี่ยเสียท่า เพราะยอมให้ปูติน มามีการประชุมสำคัญในดินแดนสหรัฐ Actually แต่ความจริง he would have loved doing the meeting anywhere else but the U.S. ความจริงคุณรู้ไหมว่าปูตินเนี่ยพร้อมที่จะพบผมที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่อเมริกา And the fake news knows this. ไอ้พวก fake news ก็รู้ดี It was a major point of contention. มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ เราทะเลาะกันเลยนะว่าจะเจอกันที่ไหน If we had the summit elsewhere, the Democrat run and control media would have said what a terrible thing that was. ทรัมป์บอก ถ้าสมมติว่าผมกับปูตินไปเจอกันที่อื่นเนี่ย ที่ไม่ใช่อเมริกาเนี่ย ไอ้พวกสื่อที่ถูกควบคุมโดยพรรคเดโมแครตมันก็จะบอกว่ามันแย่ทำไมไม่มาเจอกันในอเมริกา These people are sick. ทรัมป์บอกไอ้พวกนี้หมายถึงพวกสื่อทั้งหลายแหละที่วิจารณ์เขาเนี่ย พวกนี้ป่วยไม่สบาย They even want crime in DC and other blue cities throughout the country, but don't worry. แล้วก็ซัดต่อ พวกสื่อพวกนี้แหละมันต้องการที่จะให้อาชญากรรมใน DC และในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมีต่อแต่ผมจะไม่ยอม ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ แต่นั่นคือสไตล์ของทรัมป์ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไง ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ทรัมป์จะต้อนรับเซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาว ทรัมป์บอกว่าไม่มีละจะไม่ได้คืนคาบสมุทรไครเมีย ซึ่งรัสเซียเข้ามายึดเมื่อปี 2014 8 ปีก่อนที่จะเปิดศึกสงครามรอบนี้ สิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันมาหลังจากที่ทรัมป์เจอกับปูตินที่阿拉สกาซึ่งไม่มีข้อตกลงเรื่องหยุดยิง และแผนที่นี้จะเห็นว่านั่นเป็นเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งของปูตินเลยครับ ผมเอาขึ้นจอให้เห็นนะครับว่าสำนักข่าวหลายสำนักข่าวเนี่ยไปสอดสืบทราบมาว่าเงื่อนไขที่ปูตินยื่นให้กับทรัมป์เนี่ยในการพบปะกันที่阿拉สกาคืออะไร เงื่อนไขปูตินนี่ดูแผนที่เห็นสีแดงๆเข้มๆนี่นะปูตินต้องการหมดเลยนะของยูเครนคือหนึ่งจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าจะบรรลุข้อตกลงที่ครอบคลุมหมายถึงว่าไม่มี ceasefire เอาตกลงเลย ตกลงก่อนคุณจะยอมให้ฉันยึดดินแดนตรงไหน แล้วถึงมาพูดเรื่องหยุดยิง ขณะที่ยูเครนบอกไม่ได้มันต้องหยุดยิงก่อนนี่สองยูเครนต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากภูมิภาคโดเนสและลูฮันส์โดเนสและลูฮันส์คือนี่ครับ เห็นไหมครับสองภูมิภาคข้างบนเหนือ ฐานยูเครน ตามเงื่อนไขรัสเซียถอนออกไป ทั้งที่ตรงนั้นนะคือดินแดนของยูเครน ข้อ 3 รัสเซียจะแช่แข็งแนวรบในแคว้นเคอร์ซอนและซาโปริเซียแช่แข็งหมายความว่าฐานรัสเซียยึดตรงไหนก็ยึดต่อนะ ซาโปริเซียเคอร์ซอนเห็นไหมครับลงมาครับ ดูต่อตามมาเลยจะเห็นเลยว่าซาโปริเซียตามอยู่ข้างล่างต่อมาเป็นผืนเดียวกันครับ และบอกว่าทหารรัสเซียจะไม่หายไปไหนจะตรึงอยู่ตรงอีกสองรัฐตรงนั้น ดังนั้น ต้องคืนการควบคุมพื้นที่ในแคว้นซูมีและคาคิฟให้ยูเครน รัสเซียจะยอมอะไร ยอมสองจุด คือซูมีกับคาคิฟ ซึ่งก็เป็นของยูเครนอยู่เนี่ย รัสเซียบอกผมยึดสองจุดนี้ผมยอมคืนให้คุณ แต่ว่าไอ้สี่แคว้นนี่เป็นของผม มันจึงเป็นที่มาที่ทรัมป์ใช้คำว่า swap ไงครับ swap แลกดินแดนกัน คนที่ฟังก็นึกว่า swap แปลว่า ยูเครนได้ดินแดนรัสเซียบางแห่งรัสเซียได้ยูเครนบางแห่งแล้วก็แลกกันไปมาแต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดนี้เราพูดถึงดินแดนที่อยู่ในยูเครนทั้งสิ้น นอกนั้นเงื่อนไขปูตินบอกต้องยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียอย่างน้อยบางส่วน และยูเครนจะห้ามเข้าไปร่วม NATO นี่คือเงื่อนไขรัสเซียนะ ของปูตินนะแต่ทรัมป์มาพูดตามแล้วตอนนี้ เห็นไหมจึงมีคนบอกว่าเฮ้ยทรัมป์คุณถูกปูตินใช้เป็นเครื่องมือ นอกนั้นปูติน เปิดช่องให้ยูเครนได้รับหลักประกันความมั่นคงรับประกันความมั่นคงบางอย่างไม่ใช่ NATO นะจะให้อเมริกามาให้ความ หลักประกันความมั่นคงคือ security guarantee หมายถึง ให้อเมริการรับรอง ว่ารัสเซียจะไม่บุกต่อ แล้วก็อาจจะใช้มาตรา 5 ของ NATO ซึ่งแปลว่า จะป้องกันไม่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่งมารุกรานอีกประเทศหนึ่งแต่ว่าคุณห้ามเขาเข้า NATO นี่ อเมริกาจะใช้มาตรา 5 เพื่อจะคุ้มครองปกป้องยูเครนได้อย่างไง แล้วก็มีอีกข้อหนึ่ง ภาษารัสเซียต้องได้รับสถานะทางการในบางพื้นที่หรือทั่วทั้งยูเครน ต้องให้ ยูเครนเนี่ยทางการยอมรับภาษารัสเซียด้วยนะ และก็ข้อสุดท้ายศาสนาจักรรัสเซียออร์โธดอกซ์ต้องมีสิทธิ์ดำเนินการอย่างเสรี เพราะว่าออร์โธดอกซ์เนี่ยเป็นศาสนาหลักของรัสเซีย และเขาต้องการให้ศาสนานี้เป็นหลักสำคัญเลย นะต้องสามารถที่จะให้คน เขานับถือศาสนาออร์โธดอกซ์รัสเซียได้ในยูเครนเต็มที่ พอดูเงื่อนไขเหล่านี้แล้วมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่ทางยูเครนหรือยุโรปจะรับได้ ฉะนั้นพอทรัมป์โยนเรื่องนี้ขึ้นโซเชียลมีเดียก่อนจะเจอกับเซเลนสกี้และผู้นำยุโรปเพียงไม่กี่ชั่วโมงนี่คนก็บอกเละแล้ว อย่างนี้ทะเลาะกันแน่ อย่างนี้บรรยากาศตึงเครียดแน่ ฉะนั้นให้ปัญญาและประดิษฐ์ไปดูว่าข่าวทั้งหมดรวบรวมเนี่ยล่าสุดนั้นทรัมป์เซเลนสกี้ผู้นำยุโรปเขาจะเจอกันบรรยากาศมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะไปไหวไหมเนี่ยมันจะมีทางประนีประนอมกันได้ไหมครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังเข้มข้นเลยนะคะ เรื่องการเจรจาสันติภาพยูเครน โดยเฉพาะหลังการประชุมสุดยอดที่阿拉สการะหว่างทรัมป์กับปูติน แล้วก็กำลังจะมีการคุยกันต่อที่ทำเนียบขาวระหว่างผู้นำสหรัฐกับยูเครน
ครับ สถานการณ์น่าจับตามาก แหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ จะพาไปสำรวจจุดยืนล่าสุดของทรัมป์ที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปพอสมควร แล้วก็เงื่อนไขสันติภาพที่ซับซ้อน โดยเฉพาะเรื่องที่ยูเครนจะเข้า NATO ได้ไหม
ใช่ค่ะ รวมถึงบทบาทของผู้นำยุโรปหลายคนที่ก็บินมาวอชิงตันกันแล้ว
ครับ เป้าหมายก็คือพยายามทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้แหละครับ ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ประเด็นแรกเลยท่าทีล่าสุดของทรัมป์เนี่ยแหละค่ะ เขาโพสต์ใน Truth Social ส่วนตัวของเขา บอกว่าประธานาธิบดีเซเลนสกีเนี่ยสามารถยุติสงครามได้นะ ถ้าเขาต้องการ
ครับ แต่มีเงื่อนไขสำคัญ
ใช่ค่ะ เงื่อนไขคือยูเครนจะไม่ได้เข้า NATO แล้วก็ไม่ได้ไครเมียคืนด้วย
อันนี้เปลี่ยนเยอะนะครับ จากแค่เรียกร้องหยุดยิง มาเป็นผลักดันข้อตกลงถาวรเลย หลังเจอปูติน
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
มีนัยยะสำคัญจริง ๆ ครับ เพราะว่าจุดยืนใหม่นี้มันไปขัดกับท่าทีเดิมของ NATO เลย ที่เคยบอกว่ายูเครนมีเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับสู่การเป็นสมาชิก
ก็เลยเกิดความตึงเครียดขึ้นมาเลยสิคะในกลุ่มพันธมิตรตะวันตก
แน่นอนครับ แล้วมันก็ดันไปสอดคล้องกับสิ่งที่ปูตินคัดค้านมาตลอด ก็คือเรื่อง NATO ขยายตัวนี่แหละ
ผลกระทบก็เห็นชัดเลย ผู้นำยุโรปคนสำคัญสำคัญ ทั้งฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี อังกฤษ ฟินแลนด์ แม้แต่ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป ก็รีบเดินทางมาวอชิงตันกันหมดเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าเรื่องนี้เร่งด่วนแล้วก็เดิมพันสูงมากจริง ๆ มีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปเขาค่อนข้างกังวล
กังวลว่าทรัมป์อาจจะกดดันเซเลนสกี้
ประมาณนั้นครับ ว่าอาจจะกดดันให้ยอมรับเงื่อนไข โดยเฉพาะการที่เซเลนสกี้ไม่ได้ไปร่วมประชุมที่阿拉สกาด้วย มันก็เลยดูไม่แน่นอน
แล้วก็มีความพยายามเบื้องหลังด้วยใช่ไหมคะ ที่จะเชื่อมสัมพันธ์ทรัมป์กับเซเลนสกี้หลังจากใครมีประเด็นกัน
ครับ มีความพยายามนั้นอยู่ แล้วก็มีคำแนะนำให้เซเลนสกี้ ใช้ภาษาที่เน้นการเจรจาต่อรองแบบ deal making
อ๋อ สไตล์ที่ทรัมป์ชอบ
ใช่ครับ แนวที่ทรัมป์ให้ความสำคัญ
แล้วท่ามกลางความตึงเครียดนี้ ก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมาก คือข้อมูลจากทูตพิเศษสหรัฐสตีฟ วิตคอฟที่บอกว่าปูตินอาจจะยอมรับหลักการเรื่องหลักประกันความมั่นคงที่แข็งแกร่งให้ยูเครน
ครับที่อาจจะมีลักษณะคล้ายมาตรา 5 ของ NATO
คล้ายๆ มาตรา 5 แต่ไม่ใช่สมาชิกเต็มตัว มันจะเป็นไปได้จริงเหรอคะ ในเมื่อรัสเซียดูแข็งมากเรื่อง NATO
เป็นคำถามที่ดีครับ คือมาตรา 5 นี่มันหัวใจหลักของ NATO เลยนะ การโจมตี 1 คือโจมตีทั้งหมด การเสนอทางเลือกที่คล้ายๆ อาจจะเป็นความพยายามหาจุดร่วมที่รัสเซียพอรับได้ เพื่อให้สงครามมันจบ
อืม เป็นไปได้
วิตคอฟยังบอกอีกว่ารัสเซียอาจจะมีสัมปทานบางอย่างเกี่ยวกับภูมิภาคที่เป็นข้อพิพาทด้วย
สัมปทานนี่หมายถึงแถวดอนบาสอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะครับ แต่รายละเอียดยังไม่ชัดเจนเลย
แต่ถึงอย่างนั้นทางยูเครนเองจุดยืนก็ยังแข็งอยู่นะคะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำตลอดว่ารัฐธรรมนูญยูเครนเนี่ยห้ามยกดินแดนให้ใคร
ครับ แล้วประเด็นอ่อนไหวแบบนี้เขาบอกว่าควรคุยกัน 3 ฝ่าย ยูเครน รัสเซีย และก็สหรัฐ
ไม่ใช่แค่สองฝ่ายตัดสินใจกันเอง
ถูกต้องครับ ประกอบกับสถานการณ์ในสนามรบจริง ๆ ที่กองทัพรัสเซียก็ยังรุกคืบอยู่เรื่อย ๆ นะครับ
ทำให้การเจรจามันยิ่งยากไปอีก
ใช่ครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโกรูบิโอก็เพิ่งประเมินว่าการจะไปถึงข้อตกลงสันติภาพจริง ๆ เนี่ยยังอีกยาวไกล
ก็สะท้อนว่าจุดยืนแต่ละฝ่ายยังห่างกันเยอะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือพยายามสะท้อนข้อมูลตามที่ปรากฏในแหล่งข่าวนะครับ ให้เห็นภาพรวมความคิดแต่ละฝ่าย
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาจะเข้าข้างฝ่ายไหนเป็นพิเศษ
ครับผม
งั้นสรุปตอนนี้ก็คือสถานการณ์มันซับซ้อนมากๆเลยนะคะ เราเห็นจุดยืนทรัมป์ที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลังเจอปูติน โดยเฉพาะเรื่อง NATO
ครับ แล้วก็ความพยายามของยุโรปที่เข้ามามีบทบาทอย่างเข้มข้น
มีข้อเสนอเรื่องหลักประกันความมั่นคงแบบใหม่ที่ยังคลุมเครืออยู่
และจุดยืนของยูเครนที่ยังไงก็ไม่ยอมเสียดินแดน
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามที่ยังดำเนินอยู่จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ว่าท่ามกลางจุดยืนที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ แรงกดดันจากสงครามจริง ๆ เนี่ย การเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่สันติภาพถาวรอย่างที่ทรัมป์ตั้งเป้าไว้ได้จริง ๆ หรือเปล่า
หรือมันจะเป็นแค่การเปิดฉากความขัดแย้งบทใหม่ที่อาจจะซับซ้อนกว่าเดิมอีกคะบนเวทีโลก
นั่นเลยครับ มันแน่นอนว่ามันจะมีประเด็นหลักที่นำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราคาดไม่ถึงถ้าทรัมป์อยู่ดีๆ ตั้งเงื่อนไขบอกเฮ้ย you ไม่ได้คืนนะคาบสมุทรไครเมีย you เข้า NATO ไม่ได้นะก่อนที่จะปิดประตูคุยกันเนี่ยมันก็เท่ากับว่าทรัมป์จะถูกมองโดยเซเลนสกี้และผู้นำยุโรปว่าเสียท่าปูตินซะแล้ว เพราะว่าในคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ไปนั่งประชุมด้วยเนี่ยมาโคโรบิโอเนี่ยพอกลับมาอเมริกาให้สัมภาษณ์ บอกว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ในสิ่งที่ต้องการแบบเต็มที่นั่นก็ไม่ใช่ข้อตกลงสันติภาพแปลว่าต้องยื่นหมูยื่นแมว ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ทุกอย่างก็คือเป็นการยอมจำนน มาโคโรบิโอบอกว่าทั้งรัสเซียและยูเครนต้องมีการยอมถอยคนละครึ่งเพื่อบรรลุ ข้อตกลงสันติภาพ ถอยคนละครึ่งนี่มันอยู่ที่ว่าคุณมาโคโรบิโอมองว่าครึ่งนั้นมันของใครตรงไหนถ้ารัสเซียอยู่ในดินแดนยูเครนเต็มที่ไอ้ถอยคนละครึ่งเนี่ย ของยูเครนถอย ก็เสียดินแดนเพิ่มนะของรัสเซียถอยก็ยังอยู่ในดินแดนของยูเครนนะ โรบิโอเน้นนะครับว่าถ้าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อยุติสงครามได้ มาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียจะอยู่คงต่อไปและอาจจะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นน่าสนใจ รัฐบาลรัสเซียเสนอข้อตกลง แลกที่ แลกดินแดน ในการประชุมเมื่อวันศุกร์ระหว่างทรัมป์กับปูตินเนี่ยมีข้อเสนอให้รัสเซียถอนกำลังออกจากพื้นที่เล็กๆในภาคเหนือของยูเครนก็คือซูมีกับคาคิฟ แลกกับการที่ยูเครนยอมสละดินแดนในภาคตะวันออกคือโดเนสและลูฮันส์ให้หยุดยิงในพื้นที่เคอร์ซอนและซาโปริเซีย นอกนั้นรัสเซียยังมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเช่นว่ายูเครนต้องสละสิทธิ์เข้าร่วม NATO ยอมรับอธิปไตยของรัสเซียในคาบสมุทรไครเมีย ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรบางส่วนให้สถานะภาษาศาสนาแก่รัสเซียในยูเครนด้วย ยูเครนอ้างบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญห้ามไม่ให้มีการสละดินแดนดังนั้นจึงปฏิเสธข้อหา ส่วนโรบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่าโอกาสของการหยุดยิงชั่วคราว ไม่ช่วย มันต้องบรรลุเป้าหมายสันติภาพเลย มาโค โรบิโอบอกว่าแม้จะยังไม่ใกล้การทำสันติภาพได้เต็มที่แต่ยังคงมีความเป็นไปได้หยุดยิงชั่วคราวระหว่างยูเครนกับรัสเซียแต่ดูเหมือนว่าทรัมป์จะบอก no เราไม่พูดถึงเรื่องหยุดยิงแล้วข้ามไปพูดเรื่องสันติภาพเลย แต่สันติภาพมันจะเกิดได้อย่างไรครับถ้าไม่มีการหยุดยิงนี่เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้การลงโทษรัสเซียเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาสันติภาพนี่คือความเห็นของรัฐมนตรีต่างประเทศของ สหรัฐนี่แหละ เขาเตือนนะว่ามาตรการคว่ำบาตรใหม่อาจจะทำให้การเจรจาล่ม ซึ่ง เราต้องดูว่าการรวมตัวของผู้นำยุโรปนั้นจะไปช่วย ได้หรือไม่อย่างไร โรบิโอบอกในการให้สัมภาษณ์บอกว่าสันติภาพคือการให้และการรับ give and take ไม่มีฝ่ายใดได้ทุกอย่าง แต่ต้องมียอมกันบางส่วนเพื่อประนีประนอม การประนีประนอมนั้นเขาบอกไม่ใช่เป็นการยอมแพ้ ข้อเสนอจากรัสเซียแลกดินแดนส่วนหนึ่งกับหยุดยิง ยังไม่เป็นที่ยอมรับของยูเครนค่อนข้างแน่นอน ดังนั้นทั้งหมดนี้เรากำลังมองไม่เห็น ว่าจะเกิดสภาพของการที่จะนำไปสู่การต่อรองและเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไร บรรยากาศที่ทำเนียบขาวนี่น่าตื่นเต้น เพราะคาดไม่ถูกว่าทรัมป์จะต้อนรับเซเลนสกี้แยกออกมาห้องหนึ่ง แล้วพอผู้นำอีก7คนจากยุโรปมาทรัมป์จะต้อนรับแยกแล้วก็มาประชุมร่วม แล้วมันยังไง ไอ้ภาพต่อรองนี่ผมดูไม่ออกเลย <laughs> ว่ามันหนึ่งจะวุ่นวายขนาดไหนถ้าไม่มีการคุยกันก่อน เพราะปกติในการเจรจาอย่างนี้มันต้องมีการคุยกันก่อน มันต้องมีการมองว่าให้ระดับรัฐมนตรีเขาตกลงกันเสร็จ แล้วพอผู้นำยุโรปเซเลนสกี้มาทรัมป์ทุกอย่างสวยงามแถลงการร่วม และยึดหลักการที่ทำให้ปูตินต้องหวั่นเกรงต้องเกรงใจ นี่ไม่นะ นี่ทรัมป์นี่อยู่ดีๆอาจจะพูดในสิ่งที่ปูตินต้องการมากกว่าที่ฝั่งเซเลนสกี้ต้องการ แต่ว่าขณะเดียวกันตัวเองก็กลัวว่ายุโรปเซเลนสกี้จะโวยวายและทำให้ไม่มีทางหยุดยิงกันได้ ตัวเองก็จะเสียโอกาสที่จะประกาศว่าตัวเองนั้นคือผู้รักสันติภาพ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ไม่อาจจะคาดการณ์อะไรได้ทั้งสิ้นจริงๆครับ ดังนั้นติดตามครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมาติดตาม Suthichai live คืนนี้ครับ คืนนี้ก็ติดตามดูเพราะว่ามันอาจจะมีความเคลื่อนไหวแถลงการหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้เกิดความคืบหน้าหรือการถอยหลังของสถานการณ์ในเรื่องสงครามยูเครนได้อย่างมากมายหลายด้าน เกินกว่าที่เราจะคาดหมายได้จริงๆครับ แต่อย่าประมาทเป็นอันขาด เพราะมันคือสิ่งที่กระทบทั้งโลก กระทบทั้งบรรยากาศการลงทุน กระทบทั้งความผาสุกของประชาชนทั่วไป รวมทั้งประเทศไทยเราด้วยครับ เพราะว่าทรัมป์พูดอย่างนี้เลย บอกว่าถ้าหวังให้จบสงครามยูเครนต้องสละไครเมียและไม่เข้า NATO มันยังไงกันเนี่ยแปลว่าทรัมป์กระโดดตูมเข้าไปอยู่ข้างเดียวกับปูตินเต็มตัวเลยขณะนี้หรืออย่างไร ขอบคุณ